ชีวิต บาทหลวงฝรั่งเศส ยุค พระเพทราชาหลวงสรศักดิ์ยังอยู่ดีหรือไม่ ฝรั่งเศสเป็นชาติหนึ่งที่มีบทบาทอย่างมากในรัชสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชแต่หลังเกิดการปฏิวัติปี สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระเพทราชา เสด็จขึ้นครองราชย์โดยมีหลวงสรศักดิ์ช่วยว่าราชการเรื่องต่างๆชะตาชีวิตของชาวฝรั่งเศสรวมทั้งบาทหลวงฝรั่งเศสที่เคยมีเสรีในการเผยแผ่ศาสนาคริสต์เป็นอย่างไร คุณกำพลจำปาพันธ์บอกเล่าไว้ว่าช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์ของฝรั่งเศสในอยุธยาดำรงอยู่ในเวลาอันสั้น เมื่อเกิดการปฏิวัติปราบดาภิเษกโดยกลุ่ม พระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์เมื่อปี สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ข้อตกลงเรื่องการค้าและการทหารถูกยกเลิกไป กองทหารฝรั่งเศสที่ป้อมเมืองบางกอกถูกบังคับให้ออกจากอยุธยา ถึงขั้นทำสงคราม